สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนค่ะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดาวพระราหูย้ายราศีจะส่งผลดีหรือร้ายอย่างไรบ้างคะอาจารย์ฤทธิ์ผ่าดาวไทซือคะ
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคนเลยนะครับ อิทธิพลการย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้นะครับ ก็จะส่งผลเป็นอย่างมากกับดวงชะตาของท่านในทั้ง สิบสอง ราศี นะครับและตามวันเกิดและปีนักษัตรด้วยเช่นกันนะครับดาวพระราหูเนี่ยย้ายเนี่ยนะครับก็จะไปเข้าสู่ราศีเมษเกาะนวางพฤหัสบดีนะครับอาจารย์เป็นคนเนี่ยนะที่พูดว่าเป็นปีแห่งสายมูนะครับนะและประจวบกับช่วงกรกฎาคมถ้ามฤตยูโคจรย้ายเข้าสู่ภพการเงินกระดุมพระดวงโลกดวงเมืองเนี่ยนะครับไปเจอกับดาวเกตในพื้นดวงชะตาเดิมอันนี้ก็มูเตลูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสายมูเนี่ยจะมูอย่างต่อเนื่องไปเนี่ยเจ็ดปีเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มหาศาลเนี่ยนะครับของประเทศไทยเนี่ยนะก็จะมีเข้ามานะครับในเรื่องของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนู่นนี่นั่นเนี่ยนะมีผลอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่างๆนะครับจะทำรายได้เนี่ยเข้าสู่ประเทศไทยเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตานะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยเขามีความเชื่อในเรื่องของพวกนี้มากนะครับพวกมูต่างๆนะและถ้ายิ่งคนจีนคนจีนเนี่ยชอบมากเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะรายได้เข้าสู่ประเทศเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะครับและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับอิทธิพลของดวงชะตาเมืองเนี่ยนะครับมีดาวเกตอยู่ภพการเงินหมายถึงการเงินเดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดนะครับถ้าดวงชะตาใครต้องการที่จะมีเงินมีทองเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันคุณจะต้องเป็นคนดีคุณจะต้องเป็นคนที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมและชอบช่วยเหลือคนอื่นถ้าคุณคิดจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เป็นการกุศลเป็นอะไรก็แล้วแต่ในการทำบุญนู่นนี่นั่นตามใจที่ศรัทธาหรือคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อส่วนรวมโดยเฉพาะอันเนี้ยบอกได้เลยนะครับเงินทองจะไหลมาเทมาณชาเรติหาคุณแน่นอนอย่างไม่คาดฝันนะครับอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์นะครับก็คือดาวพระราหูนะซึ่งเป็นเงาแห่งกรรมนะครับทั้งกรรมดีและไม่ดีนะจะโคจรย้ายราศีได้จากราศีพฤษภนะครับยกเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับช่วงเวลาตีสองยี่สิบสี่นาทีหมายถึงเป็นคืนของวันอังคารนะครับในดวงชะตาตำแหน่งก็จะเป็นเทวีโชคอยู่ราศีเมษเป็นราศีอุดของพระอาทิตย์ซึ่งเป็นบ่อให้เกิดพระราหูเมื่อดาวราหูสถิตอยู่ที่ราศีเมษและกุมลัคนาย่อมส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งกล้าหาญและจะช่วยคุ้มภัยพิบัติมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษด้วยและดวงชะตาของบ้านเมืองอันเป็นมงคลนะครับและส่งเสริมให้เกิดการรวมประสานระหว่างความสว่างก็คือดาวพระอาทิตย์ความมืดก็คือดาวพระราหูและพระจันทร์ด้วยมงคลบุญนี้จะบังเกิดเป็นพุทธบูชาด้วยคุณงามความดีไม่รู้จบด้วยอภิมหาบุญอันประเสริฐองค์พระอสุรินทราหูองค์เทพพระราหูทรงคุตบรมเทวโพธิสัตว์ในอนาคตการเบื้องหน้าจะบังเกิดเป็นพระนารถพุทธเจ้าสืบศาสนธรรมต่อไปอันเป็นศรีสิริเดชมงคลอันยิ่งใหญ่คือการรวมประสานอันเป็นมงคลบุญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยจงทำความดีและสร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออุทิศถวายบุญกุศลนี้แด่องค์พระอสุรินทราหู เพื่อหนุนนำให้ท่านขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาและผลบุญนี้ก็จะหนุนนำส่งเสริมให้ดวงชะตาทั้งสิบสองราศีและตามวันเกิดและปีนักษัตรทั้งหลายดวงชะตาจะกลับร้ายกลายดีมีโชคลาภอันเป็นมงคลนะครับในทางดวงชะตานะครับดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีใดมักจะมีเรื่องทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายปะปนกันไปนะครับดาวพระราหูเนี่ยจะโคจรในแต่ละราศีเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณราศีละหนึ่งปีครึ่งโดยประมาณหรือหนึ่งปีหกเดือนประมาณนี้สิทธิกริยะตามหลักเทวกำเนิดตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพได้อธิบายถึงการกำเนิดของพระราหูเอาไว้ว่าพระราหูซึ่งเป็นเทพพยดาอัฏฐเคราะห์ซึ่งพระอิศวรผู้เป็นเจ้าทรงชุบชีวิตขึ้นมาจากหัวผีขโมดสิบสองหัวห่อด้วยผ้าสีดำหรือสีทองสำริดหรือสีโกโก้และปะพรมด้วยน้ำอมฤตจนกำเนิดเป็นเทวราชซึ่งนามองค์พระอสุรินทราหูองค์เทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ซึ่งมีครุฑเป็นพาหนะตามตำรามหาทักษากล่าวเอาไว้ว่าเมื่อพระราหูอุบัติขึ้นแล้วก็จะเคลื่อนโคจรจากทิศทักษิณหรือทิศใต้อันเป็นทิศที่มีธาตุน้ำประจำอยู่โดยให้เหตุผลว่าชีพทั้งหลายมีสภาพที่ต้องเกิดจากธาตุน้ำดาวเคราะห์ทั้งปวงจึงเป็นไปตามสภาวะธรรมย่อมเกิดจากแหล่งน้ำคือทางทิศใต้จากโลกธาตุพระราหูเนี่ยสถิตอยู่บนวิมานบนสวงสวรรค์ประจำอยู่ทิศพายัพทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีกำลังดาวพระเคราะห์เท่ากับสิบสองตำนานแห่งองค์พระอสุรินทราหูท่านว่าไว้พระราหูเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์และมีความเป็นอมตะอิทธิฤทธิ์ขององค์พระราหูซึ่งมีอำนาจมหาศาลในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีมีโชคลาภบังเกิดทรัพย์สินเงินทองเมื่อสมัยพระพุทธกาลองค์พระอสุรินทราหูได้ทราบข่าวว่าพระพุทธองค์ทรงโปรดเหล่าเทวดายักษ์สรรพสัตว์ทั้งหลายทรงแสดงธรรมทำให้เหล่าเทวดาเนี่ยเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์เป็นอย่างมากจึงทำให้องค์พระอสุรินทราหูเนี่ยอยากที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ว่าจะเป็นจริงดังที่เหล่าเทวดาได้พูดเลื่อมใสในพระพุทธองค์และศรัทธาในพระพุทธองค์อย่างเป็นอย่างมากจะเป็นจริงดังที่เหล่าเทวดาได้พูดหรือไม่นะองค์พระอสุรินทราหูก็อยากคิดที่จะไปเข้าเฝ้าพอมาวันหนึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงรับรู้ในทิพยญาณว่าองค์พระอสุรินทราหูเนี่ยจะเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็เลยบอกให้พระอานนท์เตรียมพื้นที่พระราหูนะก็ได้เดินมาตลอดทางก็ได้คิดตลอดเลยนะเราตัวร่างกายใหญ่โตนะมีอิทธิฤทธิ์มากมายนะพระพุทธองค์เนี่ยจะเห็นเราเนี่ยแล้วจะวิ่งหนีไหมพอเมื่อพระราหูมาถึงนะก็ได้พยายามมองนะก็หาไม่เจอนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับจนพระพุทธองค์เนี่ยก็ได้เอ่ยปากเรียกพระราหูนะพระราหูก็แหงนขึ้นไปดูโอ้โหพระพุทธองค์เนี่ยร่างกายใหญ่โตมากเลยพระราหูจึงได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็มีดวงตาเห็นธรรมก็ลดทิฏฐิของตัวเองลงว่าตัวเองไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระพุทธองค์พระราหูจึงขอพระพุทธองค์ขอยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งดาวพระราหูเนี่ยนะไม่ใช่ว่าท่านร้ายนะครับหลายคนมักเข้าใจผิดนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเงาหรือกฎแห่งกรรมที่มนุษย์ได้กระทำมาทั้งกรรมดีและไม่ดีในทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรของชาวลัคนาราศีกุม เป็นดาวประจำของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกุมหรือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน มีไหวพริบปฏิภาณเป็นนักสู้แบบที่มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง ซึ่งต่างจากดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นี่ก็อาจจะเป็นคนที่นักสู้แบบบู๊ตรงไปตรงมานะครับ แต่ดาวราหูเนี่ยจะเป็นคนที่มีอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงมากนะครับ ถ้าวัดความร้ายระหว่างดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยนะในทางโหราศาสตร์นะครับว่าดาวไหนร้ายที่สุดคุณจำไว้เลยดาวที่ร้ายที่สุดก็คือดาวพระราหูนะครับทำให้ดาวพระราหูเนี่ยเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีมีความคิดและรู้อะไรเนี่ยมักจะว่องไวคล่องแคล่วว่องไวนะครับโกรธง่ายหายเร็วขยันขันแข็งเป็นคนที่ปราดเปรียวนะปรับตัวได้ง่ายด้วยเช่นกันในดวงชะตาในทางราศีจักรนะครับดาวพระราหูเนี่ยมักจะโคจรเดินทวนกับดาวพระเคราะห์ดวงอื่นยกเว้นดาวพระเกตการเดินสวนทางกับดาวพระเคราะห์ดวงอื่นๆนี่เองทำให้รู้สึกเหมือนว่าดาวพระราหูเนี่ยเดินถอยหลังหรือการเดินลดองศาจากองศามากไปหาองศาน้อยนะครับก็อย่างที่บอกว่าการโคจรในแต่ละราศีก็ประมาณหนึ่งปีครึ่งกว่าจะผ่านแต่ละราศีเนี่ยนะครับถือว่าอย่างช้านะครับแล้วก็ผ่านได้แต่ลูกนวางนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พูดพยากรณ์ไว้ในคลิปดูดวงชะตารายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วนะครับถ้าใครจดทันนะนะเออเดี๋ยวในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาพูดมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดาวพระราหูเนี่ยจะโคจรย้ายนวางเนี่ยขยับนวางเดินหน้าเนี่ยนะครับวันไหนบ้างเดี๋ยวจะพูดในในคลิปนี้ให้นะครับแล้วคุณก็จดไปนะแล้วก็ไประมัดระวังนะครับว่าในช่วงจังหวะที่ดาวย้ายขยับนวางนี้ดวงคุณดีหรือร้ายประการใดนะครับก็ไปสังเกตเอานะอันนี้ก็มาถึงในช่วงของการอ่าการไหว้เทพพระราหูนะครับในการรับส่งดาวพระเคราะห์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเป็นการส่งนะครับไปสู่ราศีเมษนะชาวลัคนาราศีเมษก็ถือว่าเป็นราศีที่ต้องรับองค์พระราหูนะครับเพราะฉะนั้นสิบสองราศีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าคุณจะต้องทำพิธีรับส่งเทวดาพระราหูเพื่อความเป็นสิริมงคลในดวงชะตานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อได้เลยว่าคนจะล้นวัดแน่นอนนะครับอย่างเต็มที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยคนมากแน่นอนนะครับแต่ขอให้คุณดูสถานการณ์นะว่าโรคระบาดเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตรวจสอบนิดนึงนะครับเออยึดความปลอดภัยเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะนะในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวัดไหนที่บ้านวัดที่ใกล้ใกล้บ้านคุณเนี่ยจัดพิธีสวดเทวดาบูชาเทวดานพเคราะห์นะครับพระราหูย้ายราศีนะนะก็ให้คุณไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านเลยนะครับเออหรือถ้าหากใครนะครับถ้าไม่สะดวกไปที่วัดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีวิธีการนะครับในการสวดที่พระของคุณที่บ้านได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยนะครับในวันพุธที่สามสิบมีนาคมนะครับแรมสิบสี่ค่ำเดือนสี่ปีฉลูนะครับในดวงชะตาวันพุธนี้ก็ถือว่าเป็นวันโลกาวินาศแล้วก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยสามารถทำพิธีอันเป็นมงคลได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำพิธีนะครับรับส่งเทวดาพระราหูเนี่ยนะสามารถทำได้เป็นมงคลครับเพราะฉะนั้นจะทำได้ถึงช่วงไหนนะครับเริ่มต้นทำตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปหมายถึงหกโมงเย็นไปแล้วคุณสามารถทำพิธีรับส่งเทวดาพระราหูได้เลยเป็นมงคล ไม่เป็นโลกาวินาศนะครับงั้นโลกาวินาศจะโลกาวินาศเฉพาะพุธกลางวันเท่านั้นนะครับอันนี้ชัดเจนนะจบนะชัดเจนนะครับพุธพุธกลางวันเท่านั้นเป็นโลกาวินาศนะเพราะฉะนั้นหลัง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปสามารถทำพิธีอันเป็นมงคลได้เพราะฉะนั้นก็ให้คุณเตรียมเครื่องบูชาสักการะต่างๆของเซ่นไหว้นะครับเอออย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าของดำต่างๆนะแต่ของดำพวกนี้นะครับอาจารย์ถือว่าเป็นการไหว้เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้นนะครับสัมภเวสีนู่นนี่นั่นนะครับข้อกรรมต่างๆของคุณนะนะเพราะฉะนั้นพยายามจัดให้ไม่ต้องมากจัดให้แบบพอดีพอดีก็พอแล้วไม่ต้องมากนะครับตามข้อมูลบนหน้าจอที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้นะเพราะฉะนั้นเคล็ดเคล็ดลับในการไหว้พระราหูให้ร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้คุณนะก็ดูตามบนหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นของไหว้ต่างๆนี้เน้นกำลังสิบสองนะครับ ธูปสิบสองดอกนะเทียมสิบสองเล่มเทียนสิบสองเล่มเนี่ยให้เป็นเทียนสีเหลืองไปเลยนะครับถ้าไม่เหลืองก็ขาวได้นะเราจะไม่เอาเทียนสีดำสีดำอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเป็นการไหว้เจ้ากรรมนายเวรไม่เอานะเพราะฉะนั้นให้เป็นสีเหลืองออกแนวสีเหลืองเข้าไปดีสุดนะครับบริวารอายุเดชสีสีคือสีที่ดีสุดของพระราหู ดังนั้นอันนี้คือการไหว้เทพพระราหูโดยตรงนะครับในดวงชะตานะเทียนเหลืองแล้วก็ธูปธูปก็เป็นธูปแบบธรรมดาธูปทั่วๆไปนะครับสิบสองดอกนะแล้วก็พวงมาลัยสองพวงนะครับแล้วก็เครื่องบูชาสักการะต่างๆเน้นกำลังสิบสองนะครับก็ดูตามบนหน้าจอนะพวงมาลัยสองพวงนะครับแล้วก็ส้มนะครับส้มสิบสองลูกนะคือการใช้ส้มนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความเป็นมงคลนะครับความสุขคุณจะได้มีความสมบูรณ์พูนสุขในดวงชะตานะครับคุณจำไว้นะอาจารย์ไม่เน้นของดำเลยนะครับเน้นของที่มีสีสันสวยงามเป็นมงคลนะครับผลหมากรากไม้ต่างๆได้นะแล้วก็ถ้าคุณจะไหว้ของคาวหมูเห็ดเป็ดไก่นู่นนั่นไม่เอาสีดำนะครับเอาแบบสีแบบปกติก็เหมือนกับการไหว้เจ้าไหว้ตรุษจีนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับรวยในการบอกนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถทานได้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีการให้นะครับโดยการแยกจากสิบสองนะครับก็คือให้เป็นสุขประเคราะห์กับบาปประเคราะห์นะครับสุขประเคราะห์ก็คือห้าบาปประเคราะห์ก็คือเจ็ดรวมกันก็เป็นสิบสองนะครับก็เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์มีความสุขแล้วก็ความทุกข์ความเศร้าความโศกก็จะสลายไปนะครับอันนี้มันเป็นเคล็ดลับของอาจารย์นะครับที่อาจารย์ได้รู้มาจากนิมิตฝันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเคล็ดลับของอาจารย์นะแล้วอาจารย์ก็จะคำนวณช่วงเวลาไหว้ให้คุณด้วยนะครับอันนั้นส้มเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นให้คุณเลือกเอานะถ้าคุณจะเอาส้มหรือผลไม้อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอแล้วไม่ต้องเยอะนะครับเน้นกำลังสิบสองนะถ้าใครร่ำรวยมีทรัพย์สินมากก็ไหว้มากนะครับอย่างละสิบสองสมมุติว่านะครับถ้าใครจะถวายไก่กับหมูนะเพราะฉะนั้นไก่หนึ่งตัวเนี่ยให้คุณสับให้ได้สิบสองชิ้นนะครับถ้าหมูก็สับให้ได้สิบสองชิ้นเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะแล้วก็มาถึงสำรับอาหารนะครับที่พระราหูเนี่ยชอบนะครับหรือโปรดมากนะครับเครื่องสังเวยนี้ก็คือซาลาเปานะครับซาลาเปาเนี่ยนะครับจะเป็นไส้ถั่วและงาผักกาดนะครับรสออกหวานนิดๆนะครับออกน้ำตาลอ้อยสิบสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทำซาลาเปาอยู่แล้วคุณก็ทำซาลาเปาเลยสิบสองลูกนะแต่ถ้าคุณ หาไส้ไม่ได้ก็เอาซาลาเปาทั่วๆไปได้อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็จัดไหว้สิบสองลูกได้นะแต่ถ้าใครสามารถทำไส้ซาลาเปานี้ได้นะครับในปีนี้ให้คุณลองทำขายเลยหลังจากมีนาเป็นต้นไปคุณจะขายดิบขายดีแน่นอนนะครับโอเคนะอันนี้ถ้าคุณทำเครื่องบูชาสักการะต่างๆพร้อมแล้วนะครับเครื่องมัจฉามังสาต่างๆนะหรือถ้าใครไม่มีของเขานู่นนั่นก็เลือกเอาเลยผลไม้ก็ผลไม้นะครับถ้าซาลาเปาก็ซาลาเปาแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะไม่ต้องเยอะนะแต่ถ้าใครมีกำลังคุณก็ทำเต็มที่ไปเลยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะเวลาคุณไหว้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาแบ่งสรรปันส่วนแยกนะครับอย่างละห้าเป็นสุภเคราะห์นะครับเก็บไว้กินนะแล้วก็อย่างละเจ็ดเป็นบาปเคราะห์เอาไว้ไปบริจาคให้เป็นทานนะครับเป็นบุญนะเป็นมงคลพอคุณจัดเครื่องบูชาเซ่นไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณจุดเทียนนะครับนะจุดเทียนเสร็จปุ๊บก็ให้คุณจุดธูปสิบสองดอกนะ แล้วก็กล่าวนะครับนะโมสามจบแล้วก็สวดพระคาถาบทนี้ตามบนหน้าจอเลยนะครับ อิติปิโสภควาพระราหูจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเมนะครับสวดแบบนี้สิบสองแล้วรวยนะครับคือก็คือสิบสองจบนะพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรนะก็ดูตามบนหน้าจอเลยนะครับข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพอันเป็นมงคลจนถึงปัจจุบันพร้อมด้วยเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้ข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลนี้ขอถวายแด่เทวดาดาวนพเคราะห์พระอสุรินทราหูขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรให้กับดวงชะตาของข้าพเจ้าชื่ออะไรคุณก็บอกชื่อท่านไปนะครับชื่อนามสกุลของท่านนะแล้วเสร็จแล้วให้คุณขอพรได้เลยนะครับพอคุณขอพรเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณพูดต่อเลยนะครับว่าขออำนาจพระบารมีอสุรเทพองค์พระอสุรินทราหูเสด็จพ่อพระราหูขอจงมาโปรดลูกด้วยณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะครับพอเสร็จพิธีแล้วนะครับพอธูปหมดเรียบร้อยแล้วนะก็ให้คุณอ่าก็จัดของให้เรียบร้อยนะครับคุณก็แบ่งของอะนะอย่างเช่นถ้าคุณเป็นส้มใช่ไหมส้มสิบสองผลนะเออก็ให้แบ่งห้าลูกคุณเก็บไว้กินเองนะครับเป็นสุขเคราะห์แล้วก็จะเป็นความสุขความสมบูรณ์พูนสุขของคุณโชคลาภทรัพย์สินเงินทองก็จะเข้ามานะครับเออพอเป็นสุขเคราะห์นะบุญกุศลคุณก็จะได้รับไปนะครับส่วนเจ็ดลูกที่เหลือนะครับเป็นบาปเคราะห์ให้คุณใส่ถุงอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปบริจาคให้ทานเป็นบารมีนะครับแล้วก็ถือว่าคุณจะเขาเรียกว่าความทุกข์ความเศร้าความโศกเนี่ยได้ออกไปหมดแล้วสลายไปแล้วนะครับพอคุณทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ให้คุณถือเนี่ยนะเออจานส้มห้าลูกนะครับก็ให้คุณยกขึ้นขอพรเลยนะครับนะขอให้มีแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จนู่นนี่นั่นพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะครับนะถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็ขอให้ขอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับหายจากโรคภัยไข้เจ็บหมดสิ้น นะครับขอมีแต่สิ่งที่ดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะถ้าใครอยากขอโชคลาภทรัพย์สินเงินทองก็ขอได้เลยนะครับจะได้มีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับเพราะโดยตำแหน่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทวีโชคนะครับหมายถึงคุณก็จะมีโชคลาภจากผู้หญิงนะครับนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยหมายถึงดวงชะตาจะเป็นดวงเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีสติปัญญาในการวางแผนงานดีมักจะมีความสำเร็จได้เป็นผู้นำหรือผู้บริหารแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยจัดเต็มเลยนะครับเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องทำงานเป็นผู้วางแผนและมักจะมีความสำเร็จในชีวิตการทำงานก้าวขึ้นเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารงานใหญ่โตขึ้นประเภทอาจจะเป็นในเรื่องของการควบคุมนะเป็นเจ้าหน้าที่หรือทำการตรวจสอบวางแผนต่างๆในเรื่องของการติดตามผลงานหรืออยู่ในฐานะผู้บริหารหน่วยงานได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับหรือมักจะไม่ต้องทำงานหนักในรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นหรือเป็นนักบริหารหรืออาจจะมีในเรื่องของศิลปะในการทำงานหรือมีวิถีทางได้อำนาจบริหารอย่างแปลกๆหรือเป็นไปอย่างไม่คาดฝันเป็นส่วนมากต้องวงเล็บด้วยนะครับถ้าดวงชะตาคุณดีนะถ้าดาวพระราหูคุณไม่เสียนะครับยันถ้าดาวราหูคุณดีเนี่ยนะเป็นสีเป็นมูลเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหานะหรือถ้าดาวราหูเสียของคุณเสียคุณจำไว้เลยถ้าเป็นกาลากินีเนี่ยไม่ดีให้ระวังให้มากนะครับในดวงชะตาหรือถ้าราหูทับราหูเดิมเนี่ยห้ามลงทุนเด็ดขาดให้ทำในสิ่งที่มีเท่านั้นพอแล้วนะครับอยู่เฉยๆดีกว่าไม่เจ็บตัวนะถ้าดาวราหูคุณไม่ดีนะครับแต่ถ้าดาวราหูคุณดีเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาลุยให้เต็มที่เลยนะโอเคมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธนะดาวพระพุธนี้จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วเนี่ยในวันที่สองมีนาคมหกห้าเวลา หกโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับพุธเสริญนี้ก็เข้าสู่ภพมรณะงั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมในช่วงนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คบเพื่อนให้น้อยๆเข้าไว้ดีที่สุดในช่วงนี้เพื่อนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและในเรื่องของความเสียหายต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนถึงชาวลัคนาราศีกรกฎมากนักนะแต่ให้ระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะครับมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์ที่จะย้ายราศีในตำแหน่งก็เป็นอุจจาวิราชในวันที่สิบห้ามีนาคมหกห้าเวลา สองทุ่มเก้านาทีนะครับดาวพระอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินเข้าสู่ภพสู่พระนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตานะครับและคุณก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของเงินเงินทองทองได้เงินก้อนใหญ่นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตสามสิบล้านบาทด้วยของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธนะดาวพระพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วอีกนะครับในวันที่สิบแปดมีนาคมหกห้าเวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีนะพุธนี้เสริญเข้าสู่ภพสู่พระอย่างที่บอกภพสู่พระก็คือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตานะครับเพื่อนฝูงและสังคมเนี่ยใช้การสนับสนุนส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นสื่ออะไรก็แล้วแต่ออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok จะทำให้คุณมีชื่อเสียงมีเครดิตที่ดีนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศด้วยเพราะฉะนั้นของคุณเนี่ยให้ระวังนิดนึงชื่อเสียงของคุณเนี่ยนะครับอาจจะแบบว่าดังแล้วเป็นที่เมาส์แตกก็ได้อะไรเงี้ยเออความเสียหายต่างๆมักทำให้เกิดชื่อเสียงนู่นนี่นั่นอย่างเช่นสมมุตินะคุณอาจจะเดินเดินเดินไปตกท่อ <laughs> ก็ได้ดังไปเลยเงี้ยเออหรือคุณอาจจะแบบถูกลอตเตอรี่มีโชคอะไรก็แล้วแต่นะพยายามให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นชื่อเสียงในทิศทางที่ดีก็พอแล้วของชาวราศีกรกฎนะครับต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่สามมีนาคมหกห้าเวลาเที่ยงคืนสามสิบหกนาทีนะครับดับอยู่ที่ภพมรณะยันให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังในเรื่องของมรดกระวังในเรื่องของการเดินทางไกลอาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณนะแล้วพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยนะครับในวันที่สิบแปดมีนาคมหกห้าเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีเพ็ญอยู่ที่ภพสัญชะในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยถือว่าดีมากนะครับจะมีโชคลาภที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะในช่วงนี้ออกสื่อออกสังคมเนี่ยดีมากนะครับดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยนะต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดาวพระราหูนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่อยู่ที่ราศีเมษนะจะมีเกณฑ์การขยับนวาง นะครับวันไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นคุณไปสังเกตเอานะครับในช่วงเวลาที่อาจารย์ได้บอกคุณไปนะคือถ้าคุณสังเกตว่าถ้าดวงชะตาคุณดีก็ดีนะถ้าไม่ดีคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเออในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมหกห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมหกห้าในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับต่อมาคือในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าถึงวันที่สองสิงหาคมหกห้าในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านิดนึงนะครับ ต่อมาในวันที่สามสิงหาคมหกห้าถึงวันที่สี่ตุลาคมหกห้าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะครับต่อมาในวันที่ห้าตุลาคมหกห้าถึงวันที่หกธันวาคมช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึงนะครับคำพูดจาต่างๆด้วยนะเออแล้วก็ต่อมาคือในวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงปีหกสิบหกอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จนะครับคุณดีสมหวังดีเด่นในเรื่องของการงานอยู่แล้วถ้าติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนก็ถือว่าดีด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์อย่าลืมแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ